เวียดนามก็จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับวันนี้มาในชุดสีแดงนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับเปิดบอลขึ้นหน้ามายังขวางไว้ได้ดีครับกฤษดา เหงียนทิ้งฟัดยังพลิกเล่นบอลไม่ได้ครับต้องย้อนคืนกลับไปก่อน ความดักหัวครับเปิดขึ้นหน้ามาจะให้กับเหงียนทิ้งฟัดกฤษดาเราดักไว้ได้ออกมาที่มูฮัมหมัดตัดเข้าในและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหประตูขึ้นนำของทีมไทยมาแล้วครับ ใช้เวลาในช่วงครึ่งหลังเพียงหนึ่งนาทีเศษเท่านั้นครับได้ประตูขึ้นนำจากมูฮัมหมัดอุสมานมูซา
และเป็นประตูที่ เก้า ของมูฮัมหมัดอุสมันมูซานะครับใน เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง นี่ครับแม่คุณยาย ให้กำลังใจติดขอบสนามเลยครับ ขึ้นนำเป็นดาวซันโวเดี่ยวแบบเรียลไทม์ตอนนี้ครับ ดูครับอยู่ซ้ายแล้วดึงขวาแล้วยิงลูกนี้สามเหลี่ยมเลยครับ โอ้วันอีไม่ทันได้เซฟเลยครับแบบนี้ ยิงเข้าข้อสวยจริงๆครับ ดาวยิงป้ายแดงของแบ็คเพร์ลยูไนเต็ดนะครับเตรียมที่จะไปค้าแข้งที่สเปนหลังจบซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เวียดนามนะครับ
ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพก็มาแพ้ไทยในเกมนัดตัดเชือกนี่แหละครับ สองประตูต่อศูนย์ นี่ครับเล่นยากแล้วครับเจอทางกฤษตามกดดันอยู่นะครับ เวียดนามขึ้นมาตรงกลางและยิงเข้ามาเลยครับโอ้โหระยะสิบเมตรแต่ก็ยังพุ่งปัดออกไปได้ครับคทาวุฒิหานคำพา
ลูกยิงของหมายเลขเจ็ดครับเหงียนมันดูกดซ้ายนี่โอ้โหไม่เซฟนี่ตะข่ายไหวแน่นอนครับ ต้องพุ่งปัดเลยครับ เซฟไปอย่างยอดเยี่ยมครับคทาวุฒิ
เตะมุมของเวียดนามครับนี่ครับเปิดเข้ามาลูกนี้มีโอกาสไขว้เอา และก็ได้ประตูตีเสมอครับ จากเหงียนมินตรีครับดาวยิงตัวเก่งของเขาครับจังหวะไขว้เข้าไป โอ้โหตอนนี้เกมกลับมา เสมอกันแล้วครับ
โอ้โหนี่จังหวะ มันขลุกขลิกหน้าประตูนี่ครับแล้วมาเข้าเหลี่ยมของเหงียนมินตรีก็หมายเลขแปด ดูภาพช้าครับปัดได้แล้วนะครับแล้วบอลมาเข้าทางพอดีแม่ นี่เลยครับแล้วสัญชาตญาณของเหงียนมินตรีนะครับหน้าเป้าของเวียดนาม ก็คว้ายิงเข้าไปเลยครับโอ้โหพยายามจะใช้ขาแย่สกัดแล้วครับคทาวุฒิหานกำพาครับ
อืม
โค้ชฟามินเกียงนี่สะใจเลยครับ
ยังเก็บบอลไว้ได้ครับ สราวุธ มูฮัมหมัด พลิกเข้าขวาแล้วก็ยิงลูกนี้เอาจนได้ครับประตูขึ้นนำของทีมชาติไทยจากมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับตอนนี้เป็นสองต่อหนึ่งครับและเป็นประตูที่สองของเขาด้วยครับในเกมนัดนี้
โอ้โหแฟนฟุตซอลไทยที่ดอสเตเดียมหัวหมากสะใจกันเลยครับ ได้ประตูที่ต้องการอีกครั้งหนึ่งครับ มูฮัมหมัดอุสมานมูซาโอ้โห เป็นประตูที่สิบของเจ้าตัวนะครับดูยิงขวาลูกนี้ครับโอ้โห ทีเด็ดเลยครับมีสราวุธมาสกรีนให้นะครับ นี่ครับแล้ว ยิงแหวกมาลูกนี้ หมดสิทธิ์รับเลยนะครับโหวันอีทีมชาติไทยขึ้นนำเวียดนามสองประตูต่อหนึ่งครับ
เป็นลูกเก่งของมูฮัมหมัดอยู่แล้วก็จะปล่อยให้พลิกเล่นแบบนี้นี่ ไม่เหลือซากครับจังหวะสังหารประตูของเขา
นี่ครับโค้ชคาร์ลอสเซซ่า ต้องให้ลูกทีมมีสมาธิกับ ยี่สิบแปด วินาทีที่เหลือนะครับ
ความรักหัวครับ บอกให้เพื่อนนั้นขยับหน่อยแล้วคราวนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วครับกฤษดาวงแก้วครับเอาชนได้ครับโอ้ยิงประตู สามหนึ่ง ให้กับทีมชาติไทยฝั่งเวียดนามได้ครับ โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ดักจังหวะได้ดีจริงๆครับกัปตันช้าง
ครับจบแล้วครับแบบนี้ฟุตซอลไทยก็ จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพนะครับ หลังจากที่นำเวียดนามอยู่สามต่อหนึ่งเหลืออีกสิบเก้าวินาทีครับน่าจะไม่มีปัญหาอะไร เป็นประตูที่หกของกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
โอ้และเกมนัดชิงนี่ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่จริงๆครับตอนนี้ ไทยเจอกับอินโดนีเซียครับลูกนี้ยิงครับเวียดนามในจังหวะสุดท้ายครับ จบเกมครับก็เป็นชัยชนะของทีมชาติไทยครับเอาชนะเวียดนามไปได้ครับสามประตูต่อหนึ่ง
ฟุตซอลไทยได้ประตูขึ้นนำจากมูฮัมหมัดอุสมันมูซานะครับนาทีที่ยี่สิบสองนะครับก่อนที่เวียดนามจะตีเสมอจากเหงียนมินตีนะครับนาทีที่สามสิบสองและเป็นมูฮัมหมัดอุสมันมูซาครับทำประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง นาทีที่สามสิบหกแล้วก็มาปิดกล่องจากกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วครับนาทีที่สามสิบเก้าก็ทำให้ทีมฟุตซอลไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสองนะครับไปล่าแชมป์อาเซียนสมัยที่สิบหกกันครับ